มื้อนี้ก็สิแนะนำของเปรี้ยวครับ จากแดนอีสานครับผม บักแงวครับ มาปอกได้ป่ะนี่ โอ้ แซ่บ ปรุงซะเนาะ อ๋อ ใส่นี่
เอาไหม เอาไหม เอา
โอ้ย แซ่บๆ นำกัน ลิ้นจี่อีสาน ปอกเรียบร้อยแล้วครับ บักแงว สิได้มาทำวิธีการปรุงบักแงวให้พี่น้องได้รับชมได้รับ ข้าวคั่วครับ บักพริกผงครับ น้ำตาลครับหน่อยหนึ่ง ผงนัวครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ตัวน้ำปลาแดก นัวๆ เบิดนี่ล่ะ อุ้ย จังจังจัง มาแซ่บๆ เลยครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ